ไทยใช้แก๊สน้ำตา กระสุนยาง ปะทะมวลชนกัมพูชา ชายแดนไทยกัมพูชาลุกเป็นไฟ เมื่อมวลชนกัมพูชากว่า 200 คน บุกเข้าขัดขวางการทำงานของทหารไทย จนเจ้าหน้าที่ต้องตัดสินใจใช้ทั้งแก๊สน้ำตาและกระสุนยาง เพื่อยับยั้งสถานการณ์ไม่ให้ลุกลาม กลายเป็นการจลาจล วันที่ 17 กันยายน ที่กองบัญชาการกองทัพบก พลตรีวินไทยสุวารี โฆษกกองทัพบก ออกมาเปิดเผยถึงเหตุการณ์ความตึงเครียดบริเวณบ้านหนองหญ้าแก้ว อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว หลังจากที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยเข้าไปวางเครื่องกีดขวางและลวดหีบเพลง เพื่อเสริมความมั่นคงตามแนวชายแดน แต่กลับเจอมวลชนชาวกัมพูชาจำนวนมาก บุกเข้ามาขัดขวางอย่างดุเดือด ความวุ่นวายนี้สืบเนื่องมาจากเหตุการณ์เมื่อวันที่ 16 กันยายนที่ผ่านมา ที่มวลชนกัมพูชาเคยบุกเข้ามารื้อถอนสิ่งกีดขวางของฝ่ายไทยแล้วครั้งหนึ่ง ทั้งที่พื้นที่ดังกล่าวอยู่ในเขตอธิปไตยไทยอย่างชัดเจน และในวันนี้เมื่อเจ้าหน้าที่พยายามเข้าไปวางเครื่องกีดขวางอีกครั้ง กลับพบกลุ่มมวลชนจำนวนมาก เข้ามาขัดขวาง พร้อมทั้งพกพาอาวุธพื้นบ้าน ทั้งท่อนไม้ ก้อนหิน และหนังสติ๊ก จนสถานการณ์ตึงเครียดถึงขีดสุด ท่ามกลางความโกลาหล เจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยบางส่วนถูกขว้างปาด้วยหินและท่อนไม้ ได้รับบาดเจ็บ สุดท้ายจึงตัดสินใจใช้มาตรการควบคุมฝูงชนตามหลักสากล ด้วยการยิงแก๊สน้ำตาและกระสุนยาง เพื่อผลักดันและยับยั้งไม่ให้สถานการณ์บานปลายกลายเป็นการจลาจลเต็มรูปแบบพลตรีวินไทยยังย้ำอย่างหนักแน่นว่า พื้นที่เกิดเหตุเป็นเขตอธิปไตยไทย ไม่ได้ทับซ้อนกับเขตที่กัมพูชาอ้างสิทธิ์แต่อย่างใด พร้อมระบุว่าการที่มวลชนกัมพูชาเข้ามารื้อถอนและขัดขวาง ถือเป็นการละเมิดกฎหมายไทยชัดเจน ขณะที่เจ้าหน้าที่กัมพูชากลับเพิกเฉยไม่ได้เข้ามาห้ามปราม ซึ่งทำให้ฝ่ายไทยมองว่านี่คือการยั่วยุ และเป็นความพยายามละเมิดข้อตกลงหยุดยิง โดยใช้ประชาชนออกหน้า ดังนั้นมาตรการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจและทหารไทยนำมาใช้ในครั้งนี้ จึงถูกมองว่าเป็นการกระทำที่เหมาะสม และสอดคล้องกับหลักสากล เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อย และปกป้องอธิปไตยของไทย ชายแดนไทยกัมพูชาจะยังคงร้อนระอุต่อไปหรือไม่ และการยั่วยุในครั้งนี้จะนำไปสู่ความขัดแย้งครั้งใหญ่กว่าเดิมหรือเปล่า กดติดตามไว้เลย เพราะทุกความเคลื่อนไหวที่ชายแดนคุณจะได้รู้ก่อนใคร